The Family Buddy of Your Life.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Gen 2 ค่ะดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานรายงานตัวนะคะพบกันทาง The Family Podcast ค่ะ นะห่วงใยพ่อแม่ดูแลลูกหลานนะรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนของคนเป็นแม่เจเนอเรชันที่2นะคะเราดูแลนะเป็นทั้งลูกของแม่แล้วก็แม่ของลูกทำหน้าที่เชื่อมต่อทุกคนในครอบครัวค่ะ นะคะวันนี้ก็จะมาทำหน้าที่อัปเดตสถานการณ์นะคะแล้วก็พูดคุย นะคะถึงเรื่องราวใกล้ตัวของคนเป็นพ่อแม่ทุกท่านนะคะยิ่งในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้นะคะแต่ละคนต้องเผชิญปัญหา นะเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะคะโดยเฉพาะสถานการณ์วิกฤต COVID-19 เนี่ยแหละค่ะนะดิฉันว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะ กลัดกลุ้มใจเนาะเพราะว่า นอกจากจะต้องเผชิญปัญหาภายในบ้านแล้วเนี่ยหวั่นกลัวไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยมันยังจะมาเจอปัญหาที่หนักหน่วงกว่านั้นก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายนะสถานะทางการเงินต่างๆเนี่ยบางคนก็ตกงานทันทีเนาะบางคนก็อาจจะต้องหยุดงานแบบไม่ได้รับเงินเดือนนะรายได้ลด นะคะรายจ่ายยังเท่าเดิมอะไรต่อมีอะไรเนี่ยตอนนี้เนี่ย แทบจะต้องส่งความห่วงใยไป ถึงทุกท่านนะคะก็มันต้องผ่านกันไปให้ได้พยายามสร้างกำลังใจนะคะให้เกิดขึ้นได้กับตัวเราเองนะเพราะถ้ากำลังใจเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้เราถึงจะส่งกำลังใจไปถึงคนรอบข้างได้ต่อไป นะคะ วันนี้ประเด็นที่ดิฉันอยากจะมาร่วมพูดคุยกับคุณผู้ฟังนะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านได้ตระหนักด้วยนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีสถานการณ์แบบนี้เนี่ย นะคะอยู่รอบตัวแล้วมันทำให้เกิดความไม่สบายใจแต่ว่ามันก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปดำเนินชีวิตต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเป็นห่วงแล้วก็กังวลสำหรับลูกหลานของเรามากในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็คือเรื่องที่ลูกหลานของเราต้องอยู่บ้านด้วย แล้วคือที่ผ่านมาเนี่ยพอมันเป็นช่วงปิดเทอมนะ มันเป็นช่วงปิดเทอมในช่วงระยะเวลาแบบนี้ เราก็อาจจะมีกิจกรรมพาลูกไปเที่ยวไปทำอะไรตั้งเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องพยายามอยู่บ้านนะก็เป็นมาตรการที่ให้ความร่วมมือกับภาครัฐด้วยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะก็เลยอยู่บ้านกันเป็นส่วนใหญ่ นะแต่ว่า ทำอย่างไรดี พอหยุดบ้านแล้วเนี่ยคืออยู่กับบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าทุกคนจมจ่อมอยู่กับหน้าเทคโนโลยีนี่แหละที่ดิฉันเป็นห่วงมาก คนเป็นพ่อแม่ก็ คือสำหรับบางคนเนี่ยเขา work from home ไงทำงานก็อาจจะต้องอยู่กับเทคโนโลยีอันนี้ก็เข้าใจได้แต่บางคนก็ติดแชทเนาะ นะบางคนก็ติดดูภาพยนตร์ติดหนังติด Netflix อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทุกอย่างมันผ่านเทคโนโลยีทั้งหมดเลยแต่ว่ากลุ่มที่เป็นเด็กและเยาวชนเนี่ยกลับกลายเป็นว่า เขาติดเกมนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่ใช่สถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่สถานการณ์ COVID -19 เด็กไทยก็ติดเกมกันเยอะอยู่แล้วพอมาเจอเข้าสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ให้หยุดอยู่บ้านด้วยไม่ได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะดิฉันเจอประเภทคุณพ่อคุณแม่บอก ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วนะคะตอนนี้ลูกติดเกมหนักมาก นะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาชวนพูดคุยนะคะแล้วก็เอาละไอ้เผชิญปัญหามันต้องเผชิญต่อไปแต่ว่าก็อย่าลืมนะคะว่ายังไงเนี่ยไอ้การดูแลลูกหลานของเราก็ยังจำเป็นอยู่ นะที่ไอ้เรื่องความปลอดภัยนั้นเรื่องหนึ่งแต่ว่าไอ้พฤติกรรมต่างๆเนี่ยนะคะไม่ใช่สถานการณ์ COVID -19 ผ่านไปปุ๊บปรากฏว่าลูกมีอาการติดเกมหนักกว่าเดิมประเภทลงแดงเลยอ่ะอย่างนั้นเนี่ยไม่ดีแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยพยายามอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังพูดคุยแล้วก็ให้แต่ละท่านได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วย จำได้ไหมคะว่า ครั้งหนึ่งเนี่ยทางองค์การอนามัยโลกเขาได้บรรจุอาการผิดปกติในการเล่นเกมหรือว่าการติดเกมเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่ง นะเมื่อก่อนมันเป็นแค่อาการติดเกมอะชื่อมันคืออาการติดเกม นะก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นรูปแบบพฤติกรรมการเล่นเกมที่ขาดการควบคุมนะคะแล้วก็คือเล่นเกมแล้วมากกว่าการทำกิจกรรมอื่นๆนะไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันนะคะก็จะขอเลือกเล่นเกมก่อนเป็นอันดับแรกนะแล้วก็ว่าตอนหลังๆเนี่ย เฮ้ยไอพฤติกรรมติดเกมที่ว่าเนี่ยมันส่งผลต่อเรื่องอื่นๆนะนำไปสู่อาการป่วยนะมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะแล้วก็มันส่งผลต่อบุคลิกภาพทั้งตัวเองทั้งครอบครัวทั้งสังคมทั้งการศึกษา คือ มันมีปัญหาไปหมดเลยสุดท้ายแล้ว ก็เลยถูกบรรจุว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอพฤติกรรมต่างๆที่ว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาการละ แต่มันเป็นโรคชนิดหนึ่ง นะถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งโรคติดเกม นะเพราะฉะนั้น คำถามก็เกิดขึ้นมากมายนะเมื่อก่อนเนี้ย นึกภาพใช่ไหมคะตอนสมัยเราเล่นเกมครั้งแรกเนี่ย เมื่ออายุเท่าไหร่ นะที่ฉันจำได้นะในสมัยยุคของเราเนาะ เราก็ติดเกมนะแต่เราเป็นเกมที่แบบ คุณผู้ฟังยังจำได้ไหมอะ จำได้ไหมว่าตัวเองเล่นเกมอะไรนะที่ฉันก็พยายามนึกอยู่นะเราเล่นเกมตอนนั้น จำไม่ได้แล้วเลี้ยงผักเลี้ยงอะไรเนี่ย <laughs> เขาชื่อเรียกชื่ออะไรนะ มันมีแบบว่าที่จะต้องตามมันอะเลี้ยง วันนึงให้อาหารมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นติดกันสนุกสนานมากหรือว่าเกมอย่างมากที่ติดสุดๆแล้วก็เกมไอเตอร์ติสต่อตึกอะ นั่นอะ ดิฉันว่ามันสุดๆแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี่โหเกมมัน สุดๆไปเลยอะแล้วมันจะเป็นเกมประเภทแบบว่ายิงเลือดสาด แล้วมันเป็น virtual มันเรียกว่า virtual game หรือว่า มันมีเทคโนโลยีที่ใส่แว่นตาแล้วเป็น VR นึกภาพออกใช่ไหมมันเสมือนจริงอะแล้วมันพยายามทำเกมให้ มันรู้สึกว่ามันเสมือนจริงถ้ามีการยิงสาดเนี่ย สะใจมันต้องใส่ให้มันเห็นเลือดเลือดต้องกระสาดกระเซ็นอะไรเงี้ย เกมมันพัฒนาไปไกลมากและไอ้เกมเหล่านี้เนี่ยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเล่นมากๆแล้วมันเข้าไปฝัง ในอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันส่งผลต่อพฤติกรรมของลูกหลานของเราเนี่ย นะที่ฉันว่ามันน่ากลัวมากนะคะถึงเกมแต่ละเรื่องที่ลูกหลานของเราเข้าไปเล่น นะแล้วบางคนแบบเล่นแล้วก็ติดหนักมากอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอามาฝากผู้ฟังแล้วว่าไม่ได้นะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆทั้งหลายนะที่ฉันเป็นห่วงมากโดยเฉพาะเด็กปฐมวัย นะถ้าคุณผู้ฟังเองมีลูกอยู่ในช่วงวัยอนุบาลเนี่ย นะ เอาล่ะ แล้วยังไงล่ะถ้าไม่เล่นเกม แล้วจะให้ลูกทำอะไรนอกบ้านก็ไม่ให้ออก เอาไว้ ครั้งหน้าดิฉันจะมาพูดว่าในเมื่อ เราต้องอยู่บ้านกันนานๆแบบเนี้ยจะมีกิจกรรมสำหรับลูกหลานยังไงนะเดี๋ยวดิฉันขอติดไว้ ในครั้งหน้าว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างสำหรับชวน เด็กๆนะมาทำกิจกรรมกันภายในบ้านได้ด้วยเหมือนกันค่ะนะคะส่วนวันนี้เนี่ยจะขอเน้นไปที่เรื่องของเกมมากหน่อยละกันนะคะเพราะว่าเรายังต้องจำเป็นอยู่นะคะที่คุณพ่อคุณแม่ต้องลุกขึ้นมาถึงแม้ว่า คือเราอาจจะเหนื่อยยาก ดิฉันเจอคุณแม่ลูกเล็ก นะคุณแม่ลูกเล็กเนี่ยก็จะบ่นให้ฟังเลยแหละเพราะว่าปกติได้เป็นคนทำงานนอกบ้าน นะเวลาทำงานนอกบ้านแล้วส่งลูกไปโรงเรียนช่วงปิดเทอมก็จะมีความรู้สึกว่า คือมันอาจจะมีวุ่นๆบ้างนึกออกใช่ไหมคะพอปิดเทอมนะลูกอยู่บ้านแต่ตัวเองยังออกไปทำงานไงไม่ได้อยู่กับลูกตลอด24ชั่วโมงแต่ช่วงนี้ตัวเองก็ต้องทำงานที่บ้านลูกก็ต้องอยู่บ้านเพราะฉะนั้นเขาบอกโอ้โหบางวันมันเครียดมากมันอยู่กับลูกตลอดทั้งวันนี่มันไม่ไหวนะพี่นะเขาก็บ่นกันดิฉันแบบลูกเล็กอ่ะบอกโอ้โหแบบป่วนทั้งวันเลยแล้วบางทีบางวันหนูต้อง work from home นะลูกก็ป่วนอยู่ตลอดเวลา เป็นซะงั้นนะคะดิฉันก็เลยบอก ก็เข้าใจได้อะว่าเราจะต้องเจอกับสภาพปัญหาแบบนี้ บางคนเป็นพ่อแม่หยิบยื่นเกมให้ลูกด้วยซ้ำนะเพราะว่าต้องการสมาธิในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกนิ่งก็เลยยื่นเกมให้แล้วก็ลูกให้ลูกเล่นนะโปรดรู้ไว้เลยค่ะว่าคุณกำลังแก้ปัญหาหนึ่งของตัวเองแต่คุณกำลังไปสร้างปัญหาหนึ่งให้กับลูกแล้วกำลังเป็นการสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอย่าลืมเมื่อใดก็ตามที่คุณยื่นเกมแล้วก็แก้ปัญหา แล้วคุณก็คิดว่านั่นแหละเอามือถือไปเป็นพี่เลี้ยง ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะคุณคิดว่าชั่วคราวแต่ว่าไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ลูกได้สัมผัสแล้วเขามีความรู้สึกว่าโอ้โหเขาเล่นเกมแล้วมันสนุกอะแล้วเขารู้วิธีการ นะคะว่าเขาจะทำยังไงแล้วเขาได้เล่นเกมเขาจะรู้ว่าตอนแม่ยุ่งๆเนี่ย เข้าไปป่วนแล้วเขาจะได้เล่น เด็กเขาฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้เกมเป็นตัวแก้ปัญหาของเราหรือว่ามีความรู้สึกว่าให้ลูกเป็นพี่เลี้ยงนะคะใช้มือถือเป็นพี่เลี้ยงแทนนะจะชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวก็ไม่ได้ นะคะเพียงแต่ว่า อ่ะ เราอาจจะต้องมีวิธีการต่างๆนะคะที่จะมาชวนพูดคุยกันนะคะว่ายังไงก็ตามเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีก่อนนะคะแล้วก็พยายามคิดเสมอว่า ไอ้ตัว เกมต่างๆเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรดิฉันเชื่อว่าแต่ละท่านคงรู้หมดแล้วล่ะไม่ต้องมาพูดถึงข้อเสียละ ทุกท่านทราบกันดีแหละว่าข้อเสียมันเป็นยังไงแต่ว่าดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อเรารู้ว่าข้อเสียมันเป็นอะไรบ้างแต่เราก็ยังปล่อยปละละเลยนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราต้องมีกฎเกณฑ์กติกาภายในบ้านเหมือนเดิม นะคือนอกจากจะเป็นแบบอย่างของเราแล้วเราต้องไม่หมกมุ่นอยู่กับ ไอ้เจ้ามือถืออยู่ตลอดเวลานะคะบางคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะติดตามข้อมูลข่าวสารโควิดกันทั้งวันทั้งคืนไม่เป็นอันทำอะไรแล้วก็พอได้ข้อมูลมาก็แชทแชทแชทส่งไปทุกห้องก๊อปปี้ส่งกันไปหมดคือคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่หมกมุ่นกับมือถือมันก็เป็นพฤติกรรมแบบอย่างที่ลูกมองเห็นเราไงลูกเขาก็เห็นว่าพ่อแม่ก็อยู่กับมือถือเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่นั้นติดตามเรื่องข่าวโควิดแต่ว่าเขาเห็นพฤติกรรมแบบนั้นเนี่ยเขาก็ก๊อปปี้ไปเขาก็อยู่กับมือถือบ้าง นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพยายาม ลด การใช้มือถือลงใช้เฉพาะที่จำเป็นนะคะแล้วก็พยายามชวนลูกทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วย นะคะวิธีการแรกเลยก่อนที่คุณจะปล่อยให้ลูกติดเกมเนี่ย คุณต้องออกกฎกติการ่วมกันในครอบครัวก่อนนะคะข้อนี้ยังคงเป็นไม้ตายอยู่นะ ยังคงเป็นไม้ตายอยู่ว่าต้องมีค่ะดิฉันถือว่าเป็นไฟบังคับ ถ้ามีโลกเทคโนโลยีเมื่อไหร่ก็ตามไม่ว่าลูกจะอยู่ช่วงวัยไหนก็ตามเพียงแต่ว่าในช่วงวัยเนี่ยมันกำหนดกฎเกณฑ์ของการใช้มือถือที่มันแตกต่างกัน นะเช่นถ้าสมมติว่าเป็นวัยอนุบาลเนี่ยก็อนุญาตให้เล่นมือถือสัก15นาทีแล้วเปลี่ยน ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นะโตขึ้นมาหน่อยวัยประถมก็อาจจะสักครึ่งชั่วโมงคือเวลามันเพิ่มขึ้นแล้วก็ชวนไปทำอย่างอื่น นะคะมัธยมขึ้นมาก็เพิ่มมากขึ้นคุณอาจจะให้ถึงชั่วโมงแล้วไปทำอย่างอื่น นะคะระดับเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็ต้องมีสเต็ปที่ต้องชวนพูดคุยกัน นะคะแล้วก็ก่อนที่จะยื่นมือถือให้เขาหรือว่าให้เขาเล่นเกมคุณก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกันในครอบครัวซึ่งมีความจำเป็นมากนะคะคำว่าข้อตกลงก็คือว่า หนูต้องทำอะไรบ้าง คือ เวลาลองนึกภาพอะเหมือนเวลาให้เขาเล่นเกมแล้วเขาติดอยู่พอเขาเล่นเกมเพลินๆอยู่แล้วคุณบอกหมดเวลาแล้วไปทำอย่างอื่น เขาไม่ให้ความร่วมมือกับคุณหรอกเพราะเขาไม่รู้ว่าไปทำอย่างอื่นคืออะไรแล้วมันติดพันอะเหมือนเราเล่นเกมอะเราเล่นอยู่เราก็ติดพันอะนึกภาพออกใช่ไหมคะ คุณลองคิดภาพต่อ ว่าถ้าคุณเปลี่ยนจากวิธีการแบบนี้แล้วคุณตกลงก่อนคืออย่าไปตกลงบนเงื่อนไขทีหลังหลังจากเล่นเกมแต่ให้ตกลงบนเงื่อนไขก่อนให้เล่นเกมนะยกตัวอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยว หนูจะได้เล่นเกมวันหนึ่งกี่ครั้ง แต่ละครั้งกี่นาที คือตกลงก่อนไงตกลงล่วงหน้าไว้เลยว่ามันจะเป็นแบบนี้เราจะมีกฎกติการ่วมกันแบบนี้นะลูก แล้วคุณต้องรักษากฎกติกานะคะถ้าคุณบอกลูกแล้วตกลงกันแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจัง แม่จะให้หนูเล่นนะ ตื่นขึ้นมาหนูทำกิจกรรมอย่างนี้ วางตารางก็ได้นะวางตารางเพื่อให้เห็นเนี่ยเป็นการฝึกวินัยอย่างหนึ่งด้วยให้เขาได้เรียนรู้การวางแผนชีวิตของเขาแต่ละวัน นะตื่นขึ้นมาตื่นมาแล้วกินข้าวอาบน้ำกินข้าวกินข้าวเสร็จจะมีช่วงเวลาทำอะไรบ้าง นะคะก็สอดแทรกกิจกรรมที่เราอยากให้ลูกทำไปนะเช่น ไปเล่นของเล่นเนาะ มีช่วงเวลาเล่นของเล่นที่เป็นของเล่นจริงมีช่วงเวลาของการอ่านหนังสือมีช่วงเวลาของการทำการบ้านที่คุณอยากสอดแทรกมีช่วงเวลาของการออกแบบงานศิลปะอะไรก็แล้วแต่คุณเอามาปรับเปลี่ยน adapt อะแล้วก็ดูความสนใจของลูกเป็นตัวตั้งเช่น ลูกเป็นคนชอบวาดรูปมาก เราก็ใส่ไปในกิจกรรมของแต่ละวันแล้วก็บอกว่าอ่ะ ก่อนที่หนูจะเล่นเกมแม่จะให้หนูเล่นเกมช่วงเวลา 10 โมงถึง 10 โมง 15หรือ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งก็แล้วแต่หนูเล่นเสร็จแล้วหลังจาก 10 โมงครึ่ง ไปช่วยแม่ทำกับข้าวสมมุติอันนี้ดิฉันสมมุตินะคุณต้องไปดีไซน์กันเอาเองแต่ยกเป็นตัวอย่าง แล้วแม่ตกลงก่อนนะคำไหนคำนั้นนะลูกถ้า 10 โมงครึ่งแล้วหนูต้องเลิก แล้วก่อนที่จะ 10 โมงครึ่ง ดิฉันเตือนสักนิดหนึ่งว่าลูกเล็กเนี่ยคุณต้องเตือนก่อนเตือนครั้งที่1เตือนครั้งที่2แล้วเตือนครั้งที่3เพื่อให้มันมีทางลงอ่ะเหมือน <laughs> เวลาเครื่องบินนะคะ เขา take off แบบคุณนึกออกใช่ไหม take off ขึ้นไปตอน landing มันก็ต้องมีการแบบเตือนกันก่อนนะถึงอีกครึ่งชั่วโมงนะคะอะไรเงี้ยเตือนเขาก่อนเพราะคนมันกำลังใจจดจ่อเล่นแบบว่ากำลังสนุกใช่ แล้วมาห้ามทันทีเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการทะเลาะกันเพราะฉะนั้นคุณเตือนเขาก่อนเหลือ5 นาทีนะลูก เขาก็รู้ละเฮ้ย5 นาทีเขาก็ต้องพยายามหาทางลงของเขาอะเนี่ยเป็นการฝึกต่างๆนะแล้วก็บอกกฎกติกาเขาพอฝึกเสร็จปุ๊บ เอาละถึงเวลาละ โหยลูกน่ารักมากเลยทำตามกติกาบอก15 นาที15 นาทีจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ไว้วางใจหนูละ วันนี้หนูทำตัวน่ารักแม่อาจจะบวกให้อีก5 นาทีเป็น20 นาทีแต่หนูต้องเลิกเลยแล้วมาทำอย่างอื่น เนี่ยพอฝึกไปในบ้านฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันติดอะนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันกำลังจะบอกก่อนว่า แรกเริ่มเดิมทีถ้าคุณวางกฎกติกาตั้งแต่ตอนต้น นะคะแล้วก็เคร่งครัดต่อกฎกติกานั้นเนี่ย มันเป็นการป้องกันก่อนที่ลูกจะติดเกมแต่ปัญหาตอนนี้คือ กลายเป็นว่าส่วนใหญ่เด็กติดเกมก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณกำลังจะซ่อมมากกว่าที่คุณจะไปฝึกละตอนนี้คุณกำลังแก้ปัญหาแล้วเพราะว่าลูกเริ่มติดเกม นะบางคนบอกเริ่มติดบางคนบอกติดหนักแล้วก็สุดแท้แต่อาการจะเป็นยังไงเอาเป็นว่า ต้องพยายามหาทางปรับเปลี่ยนนะตอนนี้พูดคุยกับลูก ตรงๆแล้วพยายามหากิจกรรมอย่างอื่นเข้ามาแทรกสำหรับคนที่ติดเกมนะคะว่า แม่ขออย่างนี้แล้วกันลูกมาเปิดใจแล้วคุยกันว่าตอนนี้แม่ว่ามันมากเกินไป เราต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะเนี่ย คุณจำเป็นต้องเอาตัวเข้าแลกนะดิฉันย้ำว่าต้องเอาตัวเข้าแลกนะถ้าอยากจะเอาลูกคืนมาไม่เสียลูกให้กับเกมคุณต้องเอาตัวเข้าแลกนะสร้างกิจกรรมประจำบ้านขึ้นมานะแล้วก็ชวนลูกมาทำร่วมกัน นะซึ่งกิจกรรมมันมีมากมายแต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันจริงๆว่าคุณจะทำให้เขาดีไซน์กิจกรรมแบบไหนอย่างไรแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการ ออกแบบกฎกติการ่วมกันและถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีกนะอีก step นึงเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการสร้างกฎกติกาภายในบ้านแบบประชาธิปไตยเนี่ยคุณต้องให้ลูกมีส่วนต่อการออกแบบด้วย มันจะช่วยยกระดับแล้วเขาเหมือนแบบไม่ถูกบังคับอะเช่นอ่ะไหนลูกว่าไง เอางี้ไหมลูกสมควร เล่นกี่นาที เด็กเนี่ยชอบต่อรองทุกคนชอบต่อรองแม่บอกแม่ขอให้แต่ละครั้ง15นาทีลูก ขอ20นึกออกไหม มันเป็นการต่อรองแล้วเรียนรู้การสื่อสารด้วยเป็นการต่อรองทั้งสองฝั่งด้วยดิฉันว่าลองพูดคุยอ่ะแล้วเราก็บอก ลูกบอกขอ20อ่ะ20ก็ได้แต่ ต้อง20จริงๆนะลูกหรือจะต่อรองตรงกลาง18นาทีอะไรเงี้ยคือแล้วแต่ลูกเล่นของคุณแล้วให้เคารพกฎกติกากันแล้วลูกก็จะมีความรู้สึกว่าเขาสมยอมอ่ะเขาไม่ได้ถูกบังคับว่าแม่บอกให้เล่น15นาทีแต่ว่าเขามีส่วนต่อการวางกฎกติกาด้วยไอ้นี่ก็จะช่วยได้หรือถ้าต้องการให้เขาแก้ปัญหาก็บอกเอาละ แม่ว่าหนูเล่นมากไปละ แม่อยากให้หนูปรับลดเวลาเมื่อก่อนหนูเล่นทีนึง2ชั่วโมง3ชั่วโมง แม่คิดว่ามันมากไปจะทำยังไงที่จะลดลงมาได้ แล้วพูดคุยกันให้เขาสมยอมเองเขาบอกเขาจะลดลงสักครึ่งชั่วโมงก็ค่อยๆปรับให้เขาลดลงครึ่งชั่วโมงผ่านไปอีกสัก อาทิตย์หนึ่งก็ให้ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วเพิ่มกิจกรรมอย่างอื่นเข้าไปเรื่อยๆ นะเห็นไหมมัน ก็ยังพออยู่ร่วมกันได้อะ มันไม่ต้องมาทะเลาะกันนะคือสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย ช่วงที่เราต้องอยู่ด้วยกันตลอด ทั้งวัน24ชั่วโมงเนี่ยอย่าทะเลาะกันเป็นดีที่สุด <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามหาทางออกแล้วมันเป็นการฝึกให้ลูกเนี่ยแก้ปัญหาด้วย นะก็สร้างเสริมทักษะชีวิตผ่านสถานการณ์โควิดได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงภาวะ การติดเกมของลูกๆของเราเนาะแค่เผชิญสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 ก็หนักหนาอยู่แล้วบอกลูกไปเลยแค่นี้พ่อแม่ก็ทุกข์ใจมากแล้วรายได้ก็ลดไอ้นู่นก็ลดไอ้นี่ก็ลดน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกช่วยเป็นเด็กดีให้บ้านเรามีความสุขกันหากิจกรรมมาทำร่วมกันดีไหมนะคะพูดแบบเนี้ยเหมือนขอความเห็นใจดีไม่ดีคุณจะได้รับความเห็นใจจากลูกค่ะนะคะอ้าว เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้ามาติดตามดิฉันจะมีกิจกรรมดีๆมาฝาก นะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ตอนนี้ลูกอยู่กับเราตลอด24ชั่วโมง ทำกิจกรรมอะไรกันดีนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับ Mom Gen 2แล้วดิฉันสวงมนต์สิทธิสมานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ร่วมมือร่วมใจฝ่าวิกฤตไวรัสโควิดไปด้วยกันกับ The Family Podcast หัวใจฟูสู้โควิด สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส.